สวัสดีครับ อัปเดตราคาทองคำวันนี้ ประจำวันที่ สิบเก้า มีนาคม หกสี่ วิเคราะห์ทองคำ Gold Spot ดิ่ง แนวโน้มทองร่วงครับ สวัสดีครับ อัปเดตราคาทองวันนี้ Gold Spot ในช่วงกลางวันเมื่อวานนี้ปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องเมื่อช่วงเช้าถึงช่วงบ่าย ซึ่งได้รับแรงหนุนจากการอ่อนค่าสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐ ภายหลังเฟดได้ส่งสัญญาณว่าจะไม่มีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แม้มีการคาดการณ์เงินเฟ้อที่เพิ่มขึ้นก็ตาม พร้อมทั้งเฟดได้ปรับตัวเลขคาดการณ์การขยายตัวเลขของเศรษฐกิจสหรัฐในปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สู่ระดับที่ หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และ สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับ ขณะที่ปรับตัวลดลงขยายตัวของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สู่ระดับที่ สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ และเฟดได้คงการคาดการณ์อัตราขยายตัวในระยะยาวที่ระดับ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ องค์การอนามัยโลก ดับเบิลยู เอช โอ รายงานข้อมูลประจำสัปดาห์เกี่ยวกับยอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า รายใหม่ที่กลับมาเพิ่มขึ้นหลังจากหลายประเทศ ประกาศว่าพบการระบาดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า สายพันธุ์ใหม่ภายในประเทศ อย่างไรก็ตามช่วงบ่ายมีแรงเทขายออกมานะครับ แนวโน้มราคาทองสปอตระยะสั้นคาดมีแรงเทขายออกมาเล็กน้อย โดยมีแนวรับอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ ดอลลาร์ และแนวรับถัดไปอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ เหรียญ ขณะที่มีแนวต้านอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ เหรียญ และแนวต้านถัดไปอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ เหรียญครับ ซึ่งช่วงดึกนะครับ ราคาทอง Gold Spot นั้นได้มีการปรับลดลงมาดิ่งถึงสู่ระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสี่ เหรียญ ถ้าหากอยู่ในระดับนี้ วันพรุ่งนี้เช้า ราคาทองนั้นมีการปรับลดลง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทถึง สองร้อย บาทครับ และสำหรับเมื่อวานราคาทองคำนั้นก็ได้มีการปรับ สี่ ครั้งนะครับ ช่วงเช้าทองพุ่งถึง สองร้อย บาท และช่วงบ่ายได้มีการปรับลดลงครั้งละ ห้าสิบ บาท สอง ครั้ง รวมเป็น สี่ ครั้งนะครับ ก็ปรับลดลงมาครั้งละ ห้าสิบ บาทเป็น หนึ่งร้อย บาท สรุปแล้วเมื่อวานทองขึ้น หนึ่งร้อย บาท ส่งผลให้ราคาทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อที่ สองหมื่นห้าพันสามร้อย บาท ขายออกที่ สองหมื่นห้าพันสี่ร้อย บาท ทองรูปพรรณรับซื้อที่ สองหมื่นสี่พันแปดร้อยสี่สิบเจ็ด บาท ขายออกที่ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทครับ สำหรับวันนี้ทิศทางทองคำจะเป็นเช่นไร จะร่วงแรงหรือจะปรับฐานขึ้น ก็ต้องมาลุ้นกันต่อนะครับ ท่านใดมีความคิดเห็นอย่างไร เกี่ยวกับราคาทองคำ แนวโน้มราคาทองคำ สามารถแสดงความคิดเห็น พูดคุย ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง เป็นกำลังใจโดยการกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ